สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Update อีกครั้งนะครับพบกับผมเต้เดี๋ยววันนี้เราลองไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมมีอะไรดีๆนำมาฝากเพื่อนๆกันบ้างนะครับ พร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลย
คลิปนี้สนับสนุนโดย โอ เค เอ็กซ์ โอ เค เอ็กซ์ เป็นแพลตฟอร์มการเทรดคริปโตคู่ใจพี่ศรี มีฟังก์ชันการลงทุนต่างๆที่ใช้งานง่ายไม่ว่าจะเป็นตลาด spot ตลาด Derivative Futures Option รวมถึงฟังก์ชัน Trading Bot ซึ่งมี Bot Marketplace ซึ่งเราสามารถเข้ามาติดตามกลยุทธ์ต่างๆ ซึ่งมีการแชร์ไว้ใน Bot Marketplace ของนักเทรดที่มีประสบการณ์ ฟังก์ชันเทรดในตลาด Futures รองรับทั้งนักเทรดมือใหม่และนักเทรดในระดับมืออาชีพ เพื่อนๆที่สนใจจะเปิดบัญชี โอ เค เอ็กซ์ ผ่านลิงก์แนะนำของพี่ศรีจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมเทรด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิต ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้ครับ
ในสัปดาห์ก่อนที่เรามองไว้นะครับว่ามีโอกาสที่จะเป็น scenario สีฟ้านะครับจนถึง worst case scenario อาจจะเป็นเส้นสีส้มต่อเนื่องได้เนี่ยสรุปแล้วก็คือที่เรามองไว้ทั้งหมดนั้นมาตรงตามเป้าเลยนะครับ และจริงๆแล้วเนี่ยตรงเส้นสีฟ้าที่มองขึ้นมาเนี่ยผมบอกแล้วนะครับว่าสามารถลากจนถึงเส้นแนวต้านหรือ call option ได้นะ เพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ไปถึงนะ ขึ้นไปเป็นเข็มนะครับใน time frame สิบห้า นาทีนะแล้วก็ดิ่งกลับลงมาเลยนะครับ แต่ก็เป็นไปตามคาดว่าจะขึ้นก่อนแล้วก็ลงนะครับ แต่คราวนี้การลงของเขาเนี่ยลงมาทะลุจนถึง put option เลยนะครับ โอ้โห อันนี้คือถ้าใครเล่นตาม scenario ที่เรามองไว้จนถึง worst case เนี่ยก็คือขึ้นสุดลงสุดเลยนะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเด้งกลับขึ้นมาใน channel ขาขึ้นนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเป็น bear flag ก็ได้นะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันอีกครั้งนะครับ ว่าใน time frame ที่ใหญ่กว่านี้เนี่ยจะมองเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยก็ต้องยินดีนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ได้ดูคลิปของเรานะ แล้วก็สามารถที่จะ predict ตลาดนะครับไปพร้อมๆกันได้นะ รอบนี้ก็ถือว่ามองตลาดได้ดีนะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะมองเป็นแนวรับนะครับ เพราะว่าแนวรับครั้งสุดท้ายที่มองไว้เนี่ยจะเป็นสีฟ้าหรือสีส้มก็ได้นะ แต่ว่าผมเอาไว้ตรงกลางนะครับ เพราะว่าในจังหวะที่อัดคลิปเนี่ยเราไม่สามารถบอกได้นะครับว่าตั้งแต่ Real Max Pain ลงไปเนี่ยจะรับอยู่ถึงไหนนะ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเรามีแนว put กับแนว call option นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะครับที่ทำให้เรารู้ได้นะครับว่าในการเล่นรอบสัปดาห์รอบรายเดือนเนี่ย call option แล้วก็ put option เนี่ยสามารถที่จะใช้เป็นแนวโน้มนะครับที่จะดูแนวรับและแนวต้านของกราฟได้นะครับในรอบสัปดาห์และรอบรายเดือนด้วยนะ เออโอเคแล้วอันเนี้ยสามารถใช้ได้จริง อีกทั้งนะครับใน time frame ของ สี่ ชั่วโมงเป็นต้นไปเนี่ยก็มี bull divergence นะครับรอรับราคาอยู่นะครับพอหลังจากรับแล้วเนี่ยราคามีการดีดตัวกลับขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับถ้าเกิดว่าเทียบจริงๆแล้วเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยก็ต้องขึ้นไปเกือบถึง สองพันหกร้อยแปดร้อย นะครับก็คือแท่งที่พุ่งกลับลงมานะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็พยายามที่จะมีแนวโน้มว่าอยากจะขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ต้องดูว่าตรงนี้จะเป็น fake out หรือเปล่านะเดี๋ยวไปอัปเดตอีกครั้งนะครับอีกเช่นเคยครับสำหรับวันศุกร์นะครับที่ สิบหก ที่ผ่านมานะครับข้ามมาเป็นวันเสาร์นะเราก็จะมาดู sentiment ของ option นะครับว่าจะสามารถทำนายแนวโน้มตลาดในช่วงของวันเสาร์อาทิตย์จันทร์และอังคารที่เราอัดคลิปนี้ได้หรือเปล่านะครับสำหรับ ซี เอ็ม อี นะครับปิด option อยู่ที่ สองหกสี่สี่ห้า นะครับสำหรับ Deribit อยู่ที่ สองห้าห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับซึ่งแปลว่าแนวโน้มนะครับของกราฟราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปหา สองหกสี่สี่ห้า นะครับหรือมากกว่านั้นได้นะเพราะว่าแนวโน้มของราคาที่ต่างกันในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยต่างกันกว่าเกือบพันจุดเลยนะ ซึ่งก็แปลว่าราคาในรอบของเสาร์อาทิตย์จันทร์และอังคาร และวันที่เราอัดคลิปอยู่นี้นะครับ ราคาควรจะขึ้นไปกว่า สองหกสี่สี่ห้า นะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปปัจจุบันนะว่าราคาของตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่กันแน่นะครับ สำหรับปัจจุบันใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราจะสามารถมองได้นะครับ หลังจากที่รู้วัน settlement แล้วนะครับ ราคาสูงสุดเนี่ย สองหกสามสามศูนย์ นะครับ จนถึงต่ำสุดอยู่ที่ สองห้าเก้าห้าสอง นะครับ ซึ่งแปลว่าราคาหลังจากนี้เนี่ยมีแนวโน้มนะครับที่จะผลักดันราคาดีดตัวกลับขึ้นมาสูงนะครับ ซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับว่าสูงสุดเนี่ยในรอบสัปดาห์ตอนนี้อยู่ที่ สองหกเก้าสี่ห้า นะครับ ซึ่งก็แปลว่าวิธีการดู settlement ของ option ในช่วงของวันศุกร์ข้ามมาวันเสาร์เนี่ยยังคงใช้ได้อยู่นั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับ low ล่าสุดที่เป็นครั้งที่สามนะครับทำให้เราเห็นได้นะครับว่ามีการผลักดันราคากลับขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็แท่งตัวที่ทำเป็น bullish divergence เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของ สองหกเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งก็เป็นแนวรับและแนวต้านปัจจุบันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับที่เรามองได้นะครับ เราสามารถมองได้รูปแบบ สาม แบบนะครับที่ pattern ราคาอาจจะเคลื่อนไหวได้นะ รอบนี้ pattern เนี่ยจะไปอยู่ในฝั่งของ ethereum นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูอีกครั้งนะว่ารอบนี้สามารถเคลื่อนไหวราคาอย่างไรบ้างนะครับ แนวโน้มต่างๆครับ ถ้าเรามองจากภาพกว้างนะครับที่ซูมเอาออกมานะครับ เราจะมองเห็นภาพเป็น bull flag นะครับที่พยายามที่จะสไลด์ตัวลงนะครับ แล้วก็พยายามที่จะผลักดันราคาขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่ารับจากตรงนี้อยู่นะครับ ในหลาย ๆ time frame เนี่ยเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าสามารถผลักดันราคาพุ่งขึ้นมา แล้วก็อยู่ใน channel ที่เป็น bull flag ได้นะครับ เป็นอย่างนี้นะการเคลื่อนไหวของ bull flag นะครับ ก็อาจจะอาจจะแบบนี้นะครับ retest แล้วก็ไปต่อนะครับ อาจจะยุ่งๆสักหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าไปดูใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นเดี๋ยวจะเห็นภาพชัดนะ ปัจจุบันนะครับดูราคากันก่อนว่าออปชันรอบนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผลักดันราคาแล้วก็ Real Max Pain นะครับผลักตัวขึ้นมานะครับ Put Option อยู่ในช่วงของ สองห้าห้าศูนย์ นะครับ ราคาเนี่ย สองห้าสี่สามสอง นะครับสำหรับ Call Option อยู่ในช่วงของ สองหมื่นเจ็ดพัน หรือว่า สองเจ็ดสี่ศูนย์สี่ นะครับ Real Max Pay อยู่ในช่วงของ สองหกสี่หนึ่งสี่ นะ เท่าที่เราเห็นตอนนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมีการปรับเพดานกลับขึ้นมานะครับ หลังจากนี้เราจะต้อง predict กันต่อนะว่าตลาดเนี่ยจะมี movement ไปทางไหนบ้างนะครับ โดยการคาดการณ์ในหลากหลายรูปแบบนะ รูปแบบแรกนะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นเส้นสีฟ้านะครับก็แปลว่าติดแนวต้านนะครับใน channel ใหญ่ที่เป็น bull flag นะครับก็จะมี channel เล็กนะครับที่เป็นการวิ่งของเส้นราคานะครับที่อาจจะมองเป็น reversal head and shoulder ได้นะครับแต่เป็นแบบเอียงนะ แต่ว่าอันนี้อาจจะยังไม่ขอฟันธงนะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมองเป็นภาพกว้างๆของกราฟที่ยังไม่ปรากฏรูปภาพให้อย่างชัดเจนนะครับ ยังไม่สามารถมองได้นะว่าตรงนี้จะเป็นไหล่ขวาจริงๆหรือเปล่านะครับ แต่สามารถมอง movement ของแนวรับและแนวต้านก่อนได้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ยังคงเอาแนวต้านเส้นสีแดง สอง เส้นที่สัปดาห์ก่อนเคยมองไว้นะครับ เป็นแนวรับอยู่ เพราะว่าแนวต้านของครั้งก่อนเนี่ยก็ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นแนวต้านที่เอามาใช้เล่นได้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็เลยยังคงแนวต้านนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับปัจจุบันเนี่ยก็มองนะครับว่าเป็นการตัดนะครับในเส้นสีเหลืองที่ผมขีดไว้ตรงนี้นะครับ เป็นจุดตัดนะครับที่อาจจะลงมา retest นะครับ ถ้าทะลุกลับลงมาเนี่ยก็จะเป็นตาม scenario ของเส้นสีฟ้าแล้วก็สีสีส้มนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนแนวโน้มของการวิ่งของราคาเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยว่าจากตรงนี้เนี่ยจะชน Channel ที่เป็น bear flag นะครับที่จะมองว่าเป็น Panel ที่เป็นขาขึ้นนะครับเป็น Panel เล็กตรงนี้นะครับ ไต่ขึ้นไปนะครับ พอหลังจากไต่ขึ้นไปเนี่ยถ้าติดกรอบนะครับแล้วไม่สามารถ break out ได้เนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะลงมาย่อ retest ก่อนนะครับ ก่อนที่จะ rebound กลับขึ้นไปนะครับ หลังจากนี้อาจจะมองว่าเป็นการย่อเพื่อรับมากกว่าแล้วนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยในการมองของ สองหมื่นห้าพัน เนี่ยเรามองไว้ตั้งแต่ในช่วงของวันที่ สิบสอง นะครับของเดือนที่แล้วเลยนะ แล้วเราก็บอกว่ามีโอกาสนะครับที่จะลงมา สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน นะครับ มันไม่ลงมาสักทีนะ จนสุดท้ายนะครับมันก็ลงมาจริงๆนะ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ ลงมาคราวนี้ก็คือจะพยายามที่จะ rally ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ต้องไปดูนะครับว่าจะลงมาย้ำหรือเปล่า เพราะถ้าลงมาหลุดตรงนี้เนี่ยผมมองเลยนะครับว่า สองหมื่นสี่พัน อยู่ไม่ไกลอีกแล้วนะครับ โอ้โห เพิ่งจะขึ้นไปได้ครั้งเดียวนะครับ ทายมาเป็นเดือนนะครับกว่าจะถึง พอถึงเสร็จปุ๊บพอจะขึ้นไปก็ไม่ไปถึง สามหมื่น สักทีนะ เออ แต่ไม่เป็นไรนะครับ มีทั้งสองฝั่งเลยนะสำหรับสัปดาห์นี้นะ มีมุมมองที่มองว่ามีโอกาสขึ้นไป สามหมื่น ด้วยนะครับ โอ้โห ฟังมาตรงนี้ใจเต้นตึกตักเลยนะ คนที่รับมาจาก สองหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ สองหมื่นห้าพัน นะ <laughs> โอเค หลังจากนั้นครับเราต้องไปดูกันต่อ ตอนนี้นะครับเราสามารถมองได้ว่าจะลงมาย่อตอนนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ย่อเนี่ยจะสามารถวิ่งแรลลี่กลับขึ้นไปจนถึง สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ หรือ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย หรือ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะ แล้วค่อยๆลงมานะครับ อาจจะวิ่งไต่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ย่อลงมาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เรามองไว้ว่าการย่อไม่เป็นผลเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยจุดตัดมันจะอยู่ที่ตรงนี้ครับ ประมาณช่วงของ สองหมื่นแปดพัน นะครับ หรืออาจจะเกิด scenario สีม่วงได้นะครับ ก็คือเราไม่เจอการลงใหญ่ๆสักครั้งเลยนะครับ สามารถไต่กลับขึ้นมาได้นะครับ ไม่ว่าจะลงมาย่อแล้วก็ไม่หลุดเนี่ย ก็สามารถไต่ขึ้นมาได้เป็น สาม รูปแบบนะครับ ที่ผมมองไว้นะครับ จุดตัดเนี่ยก็คือที่วงไว้นะ สองหมื่นแปดพัน นะครับ ตรงนี้นะมีแนวต้านที่ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่เหมือน indicator เนี่ยน่าจะเริ่มตึงแล้วนะครับ จะต้องลงมาย่อ retest ก่อนอย่างแน่นอนนะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเรามามองใน time frame ของ แปด ชั่วโมงนะครับ แท่งตรงนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะกดกลับลงมานะครับ มีแนวโน้มนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะย่อลงมา retest ก่อนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดลงมา test เนี่ยเราไม่หลุดเนี่ยในกรณี scenario สีฟ้าเนี่ยเป็นจุดที่ดีนะครับ ที่เพื่อนๆเนี่ยจะเริ่มทำการคิดนะครับ ว่าจะเป็นการย่อเพื่อรับนะครับ แล้วก็ rally ขึ้นไปต่อดีกว่าหรือเปล่านะครับ ถ้าตรงนี้ยังไม่ใช่ fake out นะ เพราะว่าใน time frame ที่กว้างเนี่ยปกติแล้วเนี่ย panel ขาลงที่เป็น bull flag นะครับที่ผมกดเนี่ยตรงนี้เนี่ยมักจะเป็นจุดที่โดนกดกราฟกลับลงมาซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยโอ้โหคราวนี้แล้วก็เราได้เจอกันที่กรอบล่างด้านล่างเลยนะครับ จุกกันเลยนะ <laughs> เพิ่งมาแตะด้านบนนะ รอบนี้เนี่ยโอ้โหคือมันมองได้หลายแบบจริงๆนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็คือไม่ได้กดกราฟมากนะ ก็ดูตามที่มันเกิดขึ้นนะครับ มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะ เพราะว่ามันสามารถลงมาตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ลงมา put option ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าหลุดจากตรงนี้ไปเนี่ย ผมมองว่าตรงนี้เลยก็ได้นะครับ โอ้โห อันนี้ก็อาจจะดูโหดร้ายเกินไปนะครับ แต่ว่าหลายครั้งแล้วเนี่ยแท่งแดงก็ไม่เคยปราณีเรานะครับ ต้องไปดูอีเวนต์กันอีกครั้งนะว่ามีแนวโน้มหรือเปล่านะครับที่จะผลักดันกราฟกลับลงมานะ แต่ถ้าเกิดว่าตลาดใจดีลงมารับแล้วก็ rebound กลับขึ้นไปนะครับ สองหมื่นแปดพัน เนี่ยต้องแบ่งตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ลองดูอีกครั้งว่าจะย่อลงมาเป็นสีม่วงหรือเปล่านะครับ ใดๆก็ตามนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวตลาดจะเป็นผู้เฉลยอีกครั้งนะครับ และในส่วนของ Bitcoin ซี เอ็ม อี นะครับ ตอนนี้นะครับทุก gap เนี่ยได้มีการทำการปิดนะครับ แต่ว่าน้องหมึกเนี่ยเขาให้ความเห็นว่ามีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะขึ้นมาที่ด้านบนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยก็คือ สองหมื่นแปดพัน นะ เราก็ย่อเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้นะครับมีการย่อก่อนเนี่ย ถ้าไม่หลุดกลับมาปิด gap นี้นะอีกรอบนะครับ หรือว่าลงมาแค่แตะผิวเนี่ย ก็มีโอกาสที่ราคานะครับจะ rebound กลับไปได้ข้างบนนั่นเองนะ ตรงนี้เนี่ยต้องดูกันอีกครั้งนะครับว่าตรงนี้จะรับอยู่หรือเปล่านะครับ สำหรับ Option Block ของ Bitcoin นะครับในรอบสัปดาห์นี้นะครับจะดูกันที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับโอ้โหตรงกันกับที่เรามองไว้นะว่ามีโอกาสที่จะพุ่งทะยานไปถึงนะครับสำหรับ Call Sell นะครับก็เปิดดูตอนนี้พร้อมๆกันเลยนะ Call Sell เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือ Long Put มอง volume เยอะสุดเนี่ยอยู่ที่ช่วงของ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับหรือว่า สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่น่ากังวลจริงๆเนี่ยก็คือ สองหมื่นแปดพัน นะที่ผมมองกันไว้นะเพราะว่า Long Call กับ Long Put เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ทั้งคู่เลยนะครับน่าสนใจนะอันนี้นะเหมือนกันเลยสำหรับ Put Buy นะครับหรือการ Short Call นะครับอยู่ในช่วงของตั้งแต่ สองหมื่นหกพัน นะครับลงมาด้านล่างนะครับสำหรับ Put Sell นะครับหรือว่าการ Short Put นะครับอยู่ในช่วงของ สองหมื่นหกพัน แล้วก็ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับปัจจุบันที่มองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย สองหมื่นหกพัน เนี่ยมองแล้วนะครับว่าถ้าลงมาแล้วไม่หลุดกว่า สองหมื่นหกพัน กับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เนี่ยผมมองว่าเป็นการลงเพื่อขึ้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามองให้ตามหลักของ option แล้วเนี่ยจะต้องมองเผื่อไว้หนึ่ง step นะครับแปลว่าถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เนี่ยราคาสุดท้ายที่ลงมาอาจจะแตะแค่ในช่วงของ สองหมื่นหกพัน นะครับแล้วก็ rebound กลับขึ้นไปนะก็แปลว่าลงมาไม่หลุดหรือลงมาไม่ถึงนะครับก็ในช่วงของ สองหมื่นหกพัน นะเพราะว่าจริงๆมีตั้งแต่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย สองหมื่นหกพัน แล้วก็ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ผมมองว่า สองหมื่นหกพัน เนี่ยมีนัยยะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นได้จริงมากกว่านะครับ ก็ถ้าเป็นแนวรับนะอันนี้อาจจะต้องอาศัยการดูกราฟในทุกๆสัปดาห์นะครับแล้วก็วินิจฉัยกันอีกครั้งนะครับบางคนก็จะมองว่าเออทำไมบล็อกเยอะสุดเนี่ยไม่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับในหลายๆครั้งนะครับถ้าเราเล่น option มาด้วยกันเนี่ยเราจะเห็นได้นะครับว่า volume ที่มากที่สุดเนี่ยนานๆทีมันจะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าบ่อยครั้งนะครับที่มันจะเกิดก่อน volume ที่เยอะสุดสักหนึ่ง step นะซึ่งก็มีโอกาสนะครับที่ประมาณช่วงของระหว่าง สองหมื่นหกพัน กับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เนี่ยจะเกิดขึ้นมาเป็นเข็มนะครับแล้วก็หรืออาจจะลงมาแตะผิวๆของ สองหมื่นหกพัน นะครับแล้วก็ rebound กลับขึ้นไปได้นะครับซึ่งก็มองว่าจะเป็นการมองในการย่อรับซะส่วนใหญ่นั่นเองนะครับซึ่งก็จะประจวบเหมาะกับที่เรามองไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับในแนวต้านนะครับที่ตอนนี้กลายเป็นแนวรับนะครับแล้วก็เราทำไว้ตั้งแต่ก่อนมันจะหลุดไปลงไปข้างล่างนะครับตรงนี้ก็อยู่ในช่วงของ สองหกหนึ่งศูนย์ นะครับซึ่งก็จะตรงกับ option ในรอบสัปดาห์นี้พอดีเลยนะครับหรือแม้กระทั่งกับเส้นบนนะครับที่เราดูจากแท่งเทียนเป็นหลักนะครับในช่วงของ สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับก็เป็นแนวรับของเส้นสีส้มนะครับแล้วก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับตั้งแต่ช่วงนี้นะครับจนหลุดลงมานะแต่ถ้าเกิดว่าไม่เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับถ้าเป็น สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ที่เรามองกันไว้นะครับมันจะอยู่ตรงไหนเอ่ยมันจะอยู่ตรงนี้ นะครับก็จะอยู่ในช่วงของ put option นั่นเองนะครับสุดท้ายแล้วก็คืออยู่ในตารางของ option ที่เรามองไว้นั่นเองนะครับก็ลองดูกันอีกครั้งนะว่าตลาดจะเป็นผู้เฉลยนะครับแต่เราเนี่ยก็คือแค่วางแผนรับมือนะครับว่าถ้าเกิดลงมาตรงนี้จะต้องทำอย่างไรต่อไปใน next move นะ และรอบนี้นะครับสำหรับพระเอก Ethereum ของเรานะครับ ที่ไม่ได้เล่นกันมานานนะ gap ตอนนี้ของ Ethereum นะครับ ต่างจาก Bitcoin อย่างสิ้นเชิงนะ gap ของ Option นี่กว้างอย่างมากนะครับ Call Option นี่ขยับปรับตัวขึ้นมาเป็น พันแปดร้อย นะครับ หนึ่งแปดห้าสาม นะสำหรับ Put Option อยู่ที่ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะครับหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ เอ้ย ไม่ใช่นี่หว่า หนึ่งห้าห้าศูนย์ ขอโทษครับ ขออภัย โอเค Put Option นะครับ อยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งห้าห้าศูนย์ นะครับ อยู่ในช่วง หนึ่งห้าสี่เจ็ด นะครับสำหรับ Real Max Pain อยู่ในช่วงของ พันเจ็ดร้อย นะครับ ตรงนี้เนี่ยมองว่าเป็น gap ที่ค่อนข้างกว้างนะครับ แต่ว่าจุดตัดสินใจเนี่ยจะอยู่ที่ pattern นะครับ มีโอกาสที่ตรงนี้นะครับจะมองเป็น reversal head and shoulder นะครับ มีรับ หนึ่ง สอง และ สาม นะครับ ถ้าไม่หลุดจากตรงนี้ไปนะครับ ที่เป็น real max pain ผมมองว่า rebound กลับขึ้นมามีโอกาสไปเจอด้านบนที่เป็น call option พันแปดร้อย นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ควรจะต้องตรงตามกันกับที่เรามอง Bitcoin นะ แปลว่า Bitcoin ก็มีโอกาสที่ขึ้นไป สองหมื่นแปดพัน ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วเพื่อที่จะ Ethereum เนี่ยสามารถขึ้นไปได้นะสำหรับการวัดของ Ethereum นะครับจะวัดทั้งหัวและก็ไส้นะครับ เป้าราคาก็ไม่ได้เขียนไว้นะครับ แต่ว่าก็คือวัดต่อธงให้เห็นแล้วนะครับว่าเป้าแรกเนี่ยก็มองแล้วนะว่าตรงกับ call option ได้นะ อีกอันนึงเนี่ยก็จะไปขึ้นประมาณ พันเก้าร้อย เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยโอ้โหติดแนวต้านเบิ่มๆคือลือเลยนะครับ อันนี้นี่คือแบบถ้าเป็นไส้เนี่ยคือ พันเก้าร้อยสามสิบ เนี่ยไม่อยู่ไกลเกินเอื้อมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาเนื้อเนี่ยจริงๆเนี่ย พันเก้าร้อย ก่อนให้ได้นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยครับทะลุตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับทำให้เป็นไหลให้ได้ก่อนนะ มองว่าเป็น reversal head and shoulder ได้นะครับ เพราะปกติเนี่ยจะเทรดกับ option เป็นหลักนะ รอบนี้เนี่ยเห็น พี เอ ในของ Ethereum นะครับ ก็อดใจไม่ไหวนะครับ ต้องได้บอกเธอนะครับ <laughs> เออหมายถึงว่าบอกบอกเพื่อนๆนะครับ บอกเพื่อนๆ สำหรับของฝั่ง Ethereum ที่เป็น ซี เอ็ม อี นะครับ มองเป็น Bull Flag นะครับ ในภาพรวมใหญ่นะสำหรับ สิบสอง ชั่วโมง ตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ สี่ ชั่วโมงเริ่มเห็นแล้วนะครับ แต่ผมเห็นว่าแท่งเทียนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เลยย่อบีบรวมกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เป็น สิบสอง ชั่วโมงครับที่จะดูนะ สิบสอง ชั่วโมงกับ Time Frame Day เนี่ยเหมือนกันนะ วิ่งพอๆกันเลย แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยสำคัญก็คือวิ่งอยู่ในกรอบนะครับที่เป็น Bull Flag นะครับ สามารถดีดตัวกลับขึ้นมาได้เสมอนะครับ ตรงนี้นะครับมี gap อยู่ gap สีเหลืองนะครับที่ยังไม่ได้ปิดนะ ถ้าเกิดว่าจะให้ดีเนี่ยควรจะวิ่งขึ้นมาสัมผัสก่อนนะครับในช่วงของ หนึ่งแปดสามเจ็ด นะครับหรือ หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะครับก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ และถ้าเกิดว่าเป็นไปตามที่เราคิดนะครับ สามารถที่จะ break out ขึ้นมายืนได้เนี่ยก็สามารถที่จะย่อ retest แล้วก็ไปต่อได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องมาแถวตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ หลังจากที่มาเนี่ยก็มีการย่อ retest แล้วก็ไปต่อก็ได้นะครับ หรือจะเป็น fake out นะครับ เป็นการขึ้นมานิดเดียวนะครับ แล้วก็ลงดิ่งกลับมาด้านล่างก็ได้นะครับสำหรับตรงนี้นะ มีเกิดได้ สอง ทางนะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยต้องดูก่อนนะครับว่าจะผ่านจุดนี้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นกรอบที่จะเริ่มเข้าโซน ซี เอ็ม อี นะครับ แล้วก็กราฟเนี่ยพยายามที่จะผลักดันราคานะ แต่ว่าตอนนี้นะครับกราฟมันยังติดๆอยู่นะ ต้องดูว่าเป็นไหล่ขวาหรือเปล่า ถ้าเป็นไหล่ขวาเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นมาปิด gap ด้านบนนะครับ เราค่อยเลือกทางว่าจะ break out retest ไปต่อหรือ fake out แล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับ เออ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ Twitter ของ Paradigm นะครับ เราก็มีการดู option นะครับที่เขามองกันในรอบเดือนนะครับ เขาบอกว่ารายเดือนเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะกลับมาเป็น bull run นะ แต่ก็เป็น bull run ในช่วงสั้นๆ ในช่วงของไตรมาสนะครับ เพราะว่าหลังจากที่โดนกดยับยับมาแล้วเนี่ยในช่วงของเดือนที่ผ่านมาเนี่ยต่อไปนี้อย่างน้อยต้องมี rebound นะครับ และถ้าเกิดว่าใครได้รับมาจากข้างล่างก็กำไว้ให้ดีนะครับ อย่าเพิ่งปล่อยนะครับ แต่ยกเว้นว่ามันจะลงมาทะลุนะครับ ต้องมี stop profit ด้วยนะครับ เออ โอเคครับ เราก็มองได้นะครับว่า top ของ structure ของ BTC ใน Paradigm เนี่ย เรามองว่าในช่วงของรายเดือนเนี่ยสิ้นเดือนเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปถึง สามหมื่น นะครับ โอ้โห มันไปได้ถึงขนาดนั้นเลยครับจาน เออ มันมีนะครับ มันมี scenario ที่มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงนะครับ แต่ว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะเอามาบอกกันอีกครั้งนะครับ ว่าจะขึ้นไปได้ถึงอย่างไรบ้างนะครับ รอให้ move สุดท้ายเนี่ยขยับก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้วิเคราะห์กันอีกครั้งนะครับว่ามีแรงส่งไปถึงหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองจาก Ethereum มาเนี่ยผมว่าเพื่อนๆเนี่ยพอจะ predict ได้นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเอาไส้ชนไส้ที่เป็น inverted head and shoulder มาใช้เนี่ย ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย Bitcoin นะ <laughs> ไปได้ไม่ถึง เอ้ยไม่ให้ไปถึงนะไปถึงได้ไปถึงได้นะครับ อันนี้เป็นมุก โอเคครับ ทดสอบว่าฟังกันอยู่หรือเปล่านะ และสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ VIX Index ที่เราจะต้องเฝ้าติดตามนะครับ ตอนนี้นะครับ VIX Index มีการกระโดด gap นะครับ แล้วก็ลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเฝ้าระวังนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าลงมาแล้วมีการปิด VIX Index นะครับเขาอาจจะ rebound กลับขึ้นมานะครับแล้วค่อยโดนกด short อีกครั้งนะครับทำให้สินทรัพย์เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เห็นได้ชัดนะครับว่าที่ขึ้นมาได้เนี่ยเพราะว่า VIX Index เนี่ยแดงเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นมา rebound ก่อนโดน short อีกครั้งเนี่ยมีการหมดสัญญานะครับดูในตารางของน้องหมึกกันเลยนะตารางของน้องหมึกนะครับ VIX Index เนี่ยจะหมดในช่วงของวันพุธนะครับซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้นะครับหลังจากที่คลิปลงด้วยนั่นเองนะครับในส่วนของวันที่ ยี่สิบสอง นะครับวันพฤหัสนะครับในเวลา สามทุ่มนะครับโจโรมโพเวลนะครับต้องพูดในเรื่องของการ testify นะครับก็จะบอกแนวโน้มของตลาดนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยอีเวนต์เนี่ยก็จะมีการทำให้ตลาดนะครับเกิดการผันผวนนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวที่มีการพูดแล้วก็ทำการ คิว แอนด์ เอ นะครับ ต้องเฝ้าติดตามนะ สำหรับสุดท้ายนะครับก็จะมาถึงการมองภาพรวมนะครับในเรื่องของแนวรับแนวต้านราคาครับก็ถ้าเกิดว่ามอง pivot point นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย pivot point ที่สามนะครับก็จะตรงกันกับ สองพันห้าร้อย นะครับที่เรามองไว้นะว่า option รอบนี้เนี่ยถ้าลงมาไม่ว่าจะเป็น put call หรือว่า put sell นะครับลงมาถึง สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับสองเนี่ยก็จะเป็นประมาณช่วงของ สองหมื่นหกพัน นะครับหรือ สองห้าแปดเจ็ดสี่ นะครับแล้วก็ pivot point ที่หนึ่งนะครับ สองหมื่นหกพัน นะผมมองว่ามีโอกาสที่จะทะลุได้ง่ายนะครับซึ่งประจวบเหมาะกันกับ pivot point ที่สามนะครับจะอยู่ในช่วงของ สองเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง นะครับหรือในอยู่ในช่วงของ สองหมื่นแปดพัน นั่นเองนะครับ pivot point ที่สองเนี่ยก็จะเป็น สองเจ็ดสี่สามหนึ่ง หรือ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับส่วน pivot point ที่หนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของ สองหมื่นเจ็ดพัน นะแต่ผมมองว่าที่น่าสนใจเนี่ยในส่วนของ pivot point นะครับจะเป็นทั้งสองส่วนนะ pivot point ที่สามนะไม่ว่าจะเป็น resistance หรือว่าจะเป็น support line นะครับตรงนี้เนี่ยน่าสนใจเพราะว่าราคาตรงกับ option ของรอบสัปดาห์เลยนะส่วนในเรื่องที่ผมเอา Fibo อันสุดท้ายเข้ามาเนี่ยเผื่อว่าจะมีการลงเป็นไส้ขึ้นมานะครับแต่ผมก็มองว่าณตรงนี้เนี่ยอาจจะไปไม่ถึงราคาที่สามทั้งสองส่วนด้วยซ้ำนะแต่อาจจะเป็นแค่แบบฉลับฉลับไปนะครับต้องลองดูกันอีกครั้งนะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อมูลข่าวสารดีๆที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสถัดไปของเรานะครับ และยังไงพบกันใหม่ในรายการคริปโตอัปเดตในสัปดาห์ต่อไปนะครับ วันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ